10 คำพูดมหัศจรรย์ที่ควรพูดกับตัวเอง คุณรู้ไหมว่าคำพูดของคุณกับตัวเอง คือพลังที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในชีวิต ทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมาคุณมีโอกาส โปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่ และนี่คือ10คำพูดมหัศจรรย์ ที่ควรพูดกับตัวเองทุกวัน เพื่อเปลี่ยนแปลงพลังงาน ความคิดและชีวิตของคุณแบบลึกซึ้ง 1. ฉันคู่ควรกับความสุข ความสำเร็จและความรัก เริ่มวันด้วยการยืนยันว่า คุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น 2. ฉันพอแล้วและฉันกำลังดีขึ้นในทุกวัน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่พัฒนาเรื่อยๆก็เพียงพอ 3. ทุกปัญหาสอนบางอย่างที่ฉันต้องรู้ เปลี่ยนมุมมองจาก อุปสรรคเป็นโอกาสเติบโต 4. ฉันให้อภัยตัวเองและปล่อยอดีตให้เป็นครู การให้อภัยคือตั๋วเดินทางสู่ชีวิตใหม่ 5. วันนี้ฉันเลือกความสงบมากกว่าความกลัว เพราะใจที่สงบจะนำทางได้แม้ในวันที่โลกหมุนเร็ว 6. ฉันมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้เสมอ คุณไม่ต้องรออนุญาตจากใครทั้งนั้น 7. ฉันดึงดูดผู้คน โอกาส และพลังดีๆ เข้ามาทุกวัน สิ่งที่คุณเชื่อคือสิ่งที่คุณจะเห็น 8. ฉันภูมิใจในตัวเองแม้ยังไม่ถึงเป้าหมาย เพราะแค่คุณยังเดินหน้าต่อไปนี่ก็วิเศษแล้ว 9. วันนี้ฉันจะเป็นตัวของตัวเองอย่างดีที่สุด ไม่มีใครในโลกเหมือนคุณ และนั่นคือพลังของคุณ 10. ขอบคุณตัวฉันที่ยังไม่ยอมแพ้ แค่คำนี้คำเดียว ก็อาจปลุกคุณให้ลุกขึ้นได้อีกครั้ง ลองเลือก 2-3 คำพูดเหล่านี้ แล้วพูดกับตัวเองทุกเช้าทุกคืน อย่ามองข้ามพลังของคำพูด เพราะมันคือพลังงานที่ป้อนเข้าไป ในจิตใต้สำนึกคุณทุกวัน ถ้าคุณเริ่มต้นเปลี่ยนคำพูด ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม